FC ครับมื้อนี้มีรายการบั้งไฟบ้านสร้างแป้นบ้านตำบลสงยางนะครับผมอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับผมรถจอดฟรีเฉพาะที่สาธารณะนะครับผมมื้ออื่นนะครับผมมีค่าใช้จ่ายนะครับ บั้งที่หนึ่งยันประเทศไทยบวกทิศทิศดีนะทิศขี้นะครับ <laughs> บั้งที่สองสี่สุธรรมทัว ตามด้วยเทพพนม ตามด้วยกองฟ้า แล้วก็จันดีเบิกฟ้า สอราชวงศ์ยอดไอคิวหาบังแรกลุงหลอดจัดเป็นหมัดเด็ดครับ แล้วก็บังที่หกปูสีเบิกฟ้าบังที่เจ็ดดาวดวงใหม่บังที่แปดชัยเบิกฟ้าบังที่เก้าสมคิดการเบาะบังที่สิบอินซี่ขาวบังที่สิบเอ็ดต้าหมื่นห้าพันเปอร์เซ็นต์ครับผมบังที่สิบสามเทพศิริบังที่สิบสี่อรัญชัยครับบังที่สิบห้านครเสียมบังที่สิบหกสี่ธนนชัยครับ ตุลาการโดยบอยยโสสามเพียงเพียงเดินนะครับคาบังเงาะนะครับที่ลี่แน่นอนนะครับผมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับบ้านสร้างแปลงทรงย่างมหาชนะชัยยโสธรครับ ลุงหลอดมีข้อมูลก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับมัดเด็ดลุงหลอดกับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟนะครับ ขอบอกไปเลยนะครับ ลุงหลอดชอบส่วนโตวนะครับ ผมก็เลยมักก็เลยมาแจ้งพี่แจ้งน้องให้รับทราบทั่วกันนะครับ มักก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ